อ่ะโอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone four Extreme นะครับผมก็นี่เราก็มาเป็นการอัปเดต patch นะ ก็เพิ่งอัปเดต patch เข้ามาเลยนะครับผมก็เป็นวันที่วันนี้วันที่แปดละมาอัพมาวันที่เจ็ดนะ ก็นั่นแหละครับมี patch อะไรบ้างเราไปดูกันเลยผม let's go อ่ะนี่ครับผมก็คือ Zone four Extreme นะผมอัปเดต patch นะครับผมประจำวันที่เจ็ดมกราคมหกแปดนะครับผมก็ มีชุดวันเด็กครับที่ทุกคนเห็นอยู่หน้าจอเลยเห็นปะชุดวันเด็กนะครับลั่นๆเลยครับชุดวันเด็กอือหือหัวลั่นจริงอันเนี้ยลั่นจริงเนี่ยชุดวันเด็กนะครับผมแล้วก็ เอา E กองกอยออกจากแล้วนะผมกองกอยจะ E ไม่ได้นะผมแต่ก็คือจะเพิ่ม status แทนนะ ผมบอกเลยว่าโคตรโหดโคตร god โคตรอันตรายนะกองกอยนะใส่แค่สามตัวหลังนี่โคตรลั่นนะครับสองคินะ ถึงจะไม่หวือหวาหมาเห่าแต่ผมบอกเลยว่าครบเครื่องแน่ๆครับเพราะว่ามี ฮิตนะผมแล้วก็มีสเปรย์อย่างร้อยสามสิบนะครับผมแล้วก็มีคีอีกสิบแล้วก็มี crit damage อีก ห้าจุดห้า เอส พี พันห้า ลั่นๆนะครับผมแล้วก็มีเนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ฮิตแล้วก็สเปรย์ร้อยสามสิบแล้วก็มีเลือด เอส พี แล้วก็คีห้าแล้วก็ crit damage สิบนะครับตัวนี้นะ ก็คือโหดเลยแหละสองสองชิ้นนี้ก็โหดแล้วครับมาดูตัวนี้ครับเหมือนกันครับผม ฮิตนะผมมีฮิตนะผมมีสเปรย์ผมร้อยสามสิบแล้วก็มีกัน E แถมมาด้วยนะผมแล้วก็จะมี เอส พี พันห้าคีสิบแล้ว crit damage ห้าจุดห้าลั่นๆนะผมสามส่วนนี้ผมว่ามีราคาขึ้นหรือเปล่าแต่โหดมากๆครับสองคี ต่อมาครับผมจะเป็นไอเทมการแรกของมิเชลนะผมก็คือไอเทมแรกอ่าแรกของรางวัลของมิเชลนะก็คือใช้ อ่าใช้ แคทไฮไม่แลกบัตรเขียวนะมีแคทไฮแคทยูนิคนะผมมีอ่าสมุดแดงนะผมเพื่อเอาหลอดเขียวไปแลก อี พี นะผมหรือ หรือเอาหลอดเขียวมาแลกวันเด็กนะผมเป็นชุดเด็กครับผมร้อยใบอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ ต้องรอดูเนี่ยวันเด็กก็แลกร้อยใบได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะ ส่วนสีแดงใบสีเขียวหาจากไหนก็คือหาได้จากดันแดงนะผมนี่นี่ครับ หาได้จากดันแดงครับ drop ดันแดงนะครับผมนี่เห็นไหมเขาเขียนอยู่นะว่าดันแดงนะครับผมอ่าเขาเขียนอยู่ว่าดัน drop บอสอ่า ที่ Hard Park นะผมก็คือเออไม่ใช่ Hard Park เด Hard Arcade นะคือทุกดันนะผมที่เป็น Hard เห็นไหมรูปทุกดันเลยเห็นปะ ตั้งแต่ Hard Park Hard Hotel Hard Harem Hard Road แล้วก็ Hard Subway นะก็จะลงหมดเลยนะครับผมจะรับหมดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะ เนี่ยครับอ่าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นการแลกเปลี่ยนของ ของอ่าไอไอตัวแพนด้าอยู่เมืองจีนนะเดี๋ยวผมพาไปดูในเกมนะครับผมก็ประมาณนี้ นี่ของใหม่ก็จะมีตัวเด็กในวันเด็กหมดเลยครับนี่ประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีพวก อ่าหลอดเขียว อี พี นะมาแลกของได้ครับ บัตรแดงไว้ทำอะไรบัตรแดงก็แลกเหมือนกันครับแต่จะแลกอีกอย่างหนึ่งก็คือ บัตรแดงก็จะแลกนี่ครับเป็นแว่นตานะผมโคตรเก้โคตรเก๋วโคตรเก๋าอ่ะ เนี่ย ตัดเดียวกับหน้ากากเดวิลไหมก็ พอๆครับหน้ากากเดวิลมันบวกร้อยอันนี้ร้อยนะแล้วก็อันนี้ห้าห้าอันนี้สามร้อยห้าสิบแต่อันนี้คือครึ่งครึ่งครับ เอส พี สองร้อยเลือดสองร้อยแบ่งๆกันไปแต่เอาแฟชั่นนะนี่แฟชั่นนะสวยๆครับงามๆมาหลับแท้แต่ตะลึงนะ ผมว่าน่าจะโหดโหดมากๆนะผมแต่ผมว่าอันที่โหดที่สุดก็น่าจะเป็น ตัดของวันวันเด็กครับผมโหดมากๆครับมาตบทุกชิ้นอ่ะตอนเนี้ย ตบทุกชิ้นอ่ะวันแม่โดนครับวันแม่ใหม่โดนครับลอยกระทงโดนตบเพราะอะไรเพราะตัดเดียวกัน คุณอย่าลืมนะครับผมมันบวกใส่ครบสองส่วนบวกออีกห้าสิบนะครับใส่แค่เสื้อเกงก็ได้อห้าสิบแล้วครับ เนี่ย และสายฟาร์มหาคีร้อยอ่ะลำบากนะถ้าพือได้สองชิ้นนี้มาก็คือโอเคเลยครับ จะได้ไปเพิ่มอ่าขี้ขาวเอานะผมว่าโหดแน่ครับสองชิ้นนี้น่าจะสายฟาร์มน่าจะชอบแต่พวกอ่าสายพวกลงวอน่าจะไม่ต้องการแล้วแหละเขาน่าจะตึงกันแล้วแหละ อืมน่าจะตึงกันแล้วแหละน่าจะตึงเปี้ยแล้วเขาหาคีแดงมาหมดแล้วตอนนี้ ผมว่าสองชิ้นนี้โหดครับโหดลั่นๆครับตัดเดียวกันกับวันแม่นะครับแต่คือเสื้อวันแม่ เลือดสองพันห้ามานาห้าร้อยตัวนี้ได้เพิ่มมานามาอีกนะครับแต่ลดเลือดนะก็คือ ถูๆไถกันไปครับแล้วก็คีเพิ่มมาอีกหนึ่งอ่ะเยอะกว่าวันแม่หนึ่งเยอะกว่าลอยกระทงหนึ่งอ่ะ เผลอๆชุดสงกรานต์มาอีกนะมึงงานงอกอีกตบอีกไป เจ็ดจุดห้า นี่งานใหญ่นะ ลอยกระทงมัน เจ็ดจุดห้า มานาพันห้าอะไรเงี้ย อุ้ยโหดนะวันเด็กนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะผม let's go อ่านี่ครับผมพาดูข้างล่างก่อนเลยเดี๋ยวเปิดเสียงเพลงก่อนนะก่อน นี่ครับแลกกับตัวนี้เลยครับมิชิลนะ ก็ของเนี่ยมันจะใช้แลกหนึ่งอันต่อหนึ่งแสนนะ unique ก็เหมือนกันหนึ่งแสนนะนี่ก็เป็นสมุด สีแดงนะผมเพิ่มมาแลกตัวนี้หรือเราไม่ชอบการตัวนี้ก็ เอามาแลกตัวนี้ได้ครับวันเด็กได้นะผมโอเคไหมนี่อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะก็ชุดมาการแรกก็มีแค่นี้นะครับหมดแล้ว โอเคต่อไปครับ ต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูตัวตัวจีนกันด้วยนะตัวจีนนี่แว่นก็ตัวนี้ครับแว่นสวยๆครับตัวแรเวลสามสิบใส่ได้นะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูจีนกันหน่อยละกัน ว่าจีนมีอะไรดีๆบ้างวะจีนก็จะอยู่ที่ตัวตัวนี้เลย แพนด้าโปรเมียมครับก็ มีของแรกเป็นแคสเหมือนกันครับนี่ครับผมประดับ ดี อี นะผมก็คือสองคีสเปรย์ฮิตแล้วก็ เอส พี นะสองอย่างเลยนะผม สองคีสเปรย์ฮิต เอส พี นะผมก็ลือลั่นๆนะครับแต่คือว่า จะลั่นจริงไหมก็ต้องรอดูอืม ก็ตัดคล้ายๆกับพวกพวกอะไรเงี้ยนะผมว่าราคาก็น่าจะมีแบบมันมาสองคีนะ แล้วคีเยอะนะสิบแล้ว E แรงด้วยนะลั่นๆเหมือนกันนะ ใช้การแรกแค่ ห้า เอ็ม เองนะครับทุกคนนะ มีแค่นี้ครับตัวนี้ก็มีแค่นี้เลยนะครับ ก็ ลั่นลั่นบาตากั้งบาตากี้อ่ะแค่นั้นแหละ อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยครับผมก็อัปเดตแพทมาเท่านี้จริงๆนะครับก็ มีกิจกรรมวันเด็กให้ทุกคนได้เล่นนะทุกคนก็ลองไปติดตามกันได้นะผมอืม แล้วก็ครับตอนนี้ครับ Fanta TH นะขอฝากร้านหน่อยแล้วกันนะฝากร้านหน่อยนะครับรับกด ดี อี นะผมช็อปนะครับผมก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มี cash มีนู่นนี่นั่นมีนู่นนี่นั่นครับผมก็ มาดูกันได้ครับ วี สี่สิบเจ็ด เลยนะครับผม อ่ะโอเคผมก็มาดูก็ได้ วี สี่สิบเจ็ด นะครับผมก็มีกด cash นะผมแล้วก็ตอนนี้ครับรับคนเข้าแก๊ง ที ซี นะสายวงสายวอนะมามาช่วยกันได้นะวอทุกทุกวันนะพุธเสาร์นะ มี Discord นะผมมีกลุ่ม Facebook นะทุกคนนะมีกิจกรรมทุกเดือนเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ฝากประมาณนี้นะทุกคนนะโอเคผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ